สวัสดีครับ ผมนายสุพจน์ เพ็งกำแหงนะครับ เป็นครูประจำอยู่ที่แผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลังนะครับ วิทยาลัยการอาชีพ kabinburi นะครับ วันนี้นะครับ เราจะ มาทำการสอนนะครับในรายวิชานะครับ เครื่องทำความเย็นและปรับอากาศ นะครับ หน่วยที่ 3 งานคอมเพรสเซอร์นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะครับ เกี่ยวกับงานคอมเพรสเซอร์หรือคอมเพรสเซอร์แอร์ ครับ คอมเพรสเซอร์เนี่ยมีทั้ง แอร์ตู้เย็นนะครับ หลายอย่างอยู่ครับ ทีนี้นะครับเรามาดูวัตถุประสงค์ก่อนนะครับ สามารถตรวจสอบขดลวดมอเตอร์คอมเพรสเซอร์ชนิด1เฟสได้ถูกต้องนะครับ วัตถุประสงค์เขานะครับ ส่วนนะครับเครื่องมือนะครับ เครื่องมือและอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ1นะครับ มอเตอร์คอมเพรสเซอร์นะครับ2มัลติมิเตอร์แบบเข็มนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูหน้าตานะครับ คอมเพรสเซอร์นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ รูปร่างหน้าตาคอมเพรสเซอร์จะเป็นแบบนี้ และทีนี้เขาจะมีขั้วอยู่3ขั้วนะครับ มาดูขั้วของคอมเพรสเซอร์นะครับขั้วของคอมเพรสเซอร์นะครับ จะมีอยู่3ขั้วหน้าตาแบบนี้จะมีแท่งยาวๆยื่นออกมาจากตัวคอมเพรสเซอร์นะครับ1 2 3นะครับ จะมีอยู่3ตัวนะครับ แล้วของเขาเนี่ย3ขั้วเนี่ยเขาจะมี นะครับขดสตาร์ทกับขด run นะครับ มี SCR นะครับ วันนี้เราก็จะมาหา SCR เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมาหาว่าคอมเพรสเซอร์ตัวเนี้ยใช้งานได้ไหมขดลวดในคอมเพรสเซอร์ตัวเนี้ยขาดไหมนะครับ นะครับ ทีนี้เรามาดูลำดับขั้นตอนการปฏิบัตินะครับ1นะครับ ตั้งค่ามัลติมิเตอร์ไปที่ย่านวัดความต้านทาน R คูณ1นะครับทำการปรับตั้ง0โอห์มก็คือปรับตั้งมัลติมิเตอร์ก่อนนะครับ2กำหนดหมายเลขขั้วของมอเตอร์คอมเพรสเซอร์นะครับ แล้วบันทึกลงตารางนะครับ3นะครับวัดค่าความต้านทานระหว่างขั้ว1ถึง2บันทึกลงตารางนะครับ4นะครับ วัดค่าความต้านทานระหว่างขั้ว2ถึง3บันทึกลงตารางนะครับ5นะครับวัดค่าความต้านทานระหว่างขั้ว3ถึง1แล้วบันทึกลงตาราง นะครับ6นะครับทำการตรวจสอบไฟรั่วลงกาวโดยปรับย่านไปที่ R คูณ 10K นะครับก็คือเปลี่ยนย่านก่อนนะครับ ถึงจะวัดลงกาวได้นะครับ แล้วบันทึกลงตารางเหมือนเดิมครับ7วัดค่าความต้านทานระหว่างขั้วนะครับ1นะครับขั้วที่1กับ ตัวถังแล้วหรือท่อก็ได้นะครับ วัดลงกาวนะครับ8นะครับวัดค่าความต้านทานระหว่างขั้วนะครับ2กับตัวถังหรือท่อนะครับ แล้วบันทึกเหมือนเดิมนะครับ9นะครับวัดค่าความต้านทานระหว่างขั้ว3กับตัวถังหรือท่อแล้วบันทึกลงตารางเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เรามาดูครับภาพประกอบนะครับภาพประกอบ ตรวจสอบขดลวดมอเตอร์คอมเพรสเซอร์ นะครับ เรามาดูตรงนี้นะครับเราจะแสดงเหมือนตะกี้เลยขั้นตอนนะครับอันนี้คือขั้นตอนการวัดขดลวดของคอมเพรสเซอร์ก่อนนะครับเขาบอกว่านะครับให้เรากำหนดก่อนนะครับกำหนด 1 2 3 พวกอาจจะกำหนด 1 2 3 นะครับ1 2 3 เสร็จแล้วนะครับเรานำมัลติมิเตอร์มานะครับแล้วตั้งย่านนะครับให้เข็มไปอยู่ที่0โอห์มก่อนนะครับคือให้เข็มตีมาที่0โอห์มตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็นำสายลบคือสายดำมาจิ้มที่1สายแดงคือสายบวกมาจิ้มที่2นะครับแล้วค่าความต้านทานก็จะขึ้นมานะครับ ในขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2นะครับเขาบอกให้เปลี่ยนมาวัดที่2ถึง3แล้วก็นำสายลบกับสายบวกเหมือนเดิมครับมาจิ้มค่าก็จะขึ้นมานะครับขั้นตอนที่3นะครับ นำ ทำการวัดนะครับ3ถึง1นะครับก็เอาสายลบนะครับกับสายบวกมาจิ้มเหมือนเดิมก็จะได้ค่าออกมานะครับตามนี้ นะครับส่วนนะครับวัดลงกาวนะครับเรานำนะครับสายลบนะครับมาจิ้มที่ขั้ว1นะครับแล้วเปลี่ยนจากสายแดงคือสายบวกเนี่ยไปจิ้มที่โครง หรือที่ปลายท่อของตัวคอมเพรสเซอร์ก็ได้แล้วก็สลับ1 2 3 สลับกัน นะครับ อันนี้คือตารางการบันทึก นะครับ1 2นะครับบันทึกได้เท่าไหร่ค่าความต้านทาน2 3ได้เท่าไหร่3 1ได้เท่าไหร่ นะครับเราก็เขียนลงในตารางนี้นะครับตรงไหนนะครับ1ถึง2คือขั้วอะไรนะครับ2ถึง3คือขั้วอะไร นะครับ3ถึง1คือขั้วอะไรเราก็บันทึกลงนะครับหมายเลขลงไปนะครับอันนี้ก็คือตัวถัง1นะครับเนาะ1จิ้มที่ขั้วที่1นะครับแล้วก็ไปจิ้มที่ถังแล้วก็หรือท่อก็ได้นะครับก็ขึ้นไปขึ้นไม่ขึ้นเสียดีนะครับมัลติมิเตอร์ก็จะบอกถ้าไม่ขึ้นแล้วก็ติ๊กตรงไม่ขึ้นถ้าขึ้นก็ติ๊กตรงขึ้นดีเสีย คือผลสรุปนะครับไม่ขึ้น นะครับดีหรือเสีย นะครับไปครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูที่หลังนะครับอาจารย์จะบอกตอนผลสรุปนะครับว่ามีอะไรให้บ้างนะครับทีนี้เรามาปฏิบัติกัน นะครับ มาครับตรงนี้ปฏิบัตินะครับเรามีอุปกรณ์อยู่2ตัวนะครับเหมือนขั้นตอนตอนแรกนะครับมี1นะครับ1ก็คือมัลติมิเตอร์แบบเข็มนะครับก็คือตัวนี้นะครับมัลติมิเตอร์แบบเข็ม2ก็คือ คอมเพรสเซอร์ก็คือตัวนี้นะครับ ทีนี้เขาบอกการที่เราจะวัดนะครับให้เราตั้งย่าน นะครับตั้งย่านไปที่คูณ1นะครับแล้วก็ปรับปื๊ด นะครับไปที่คูณ1ก่อน นะครับเห็นไหมครับที่คูณ1ที่คูณ1เสร็จนะครับ ทำให้เราทีนี้เราต้องเซตนะครับให้เข็มไปอยู่ที่0นะครับ0อย่างหลังนะครับแล้วก็หมุนปรับไปที่0ก่อน0แล้วนะครับดูที่ตรงนี้ เข็มอยู่ที่0แล้ว นะครับเข็มอยู่ที่0แล้วนะครับเสร็จปุ๊บ ทำการวัดนะครับทำการวัดนะครับ ให้มองชัดๆนะครับ ให้นำสายสีดำไปจิ้ม ลืมบอกนะครับเรากำหนดขั้วก่อนขั้วที่1คือตัวนี้นะครับคือตัวนี้1 2 3นะครับดูอีกที1 2 3เรากำหนดมาแล้วนะครับ ผมก็จะเขียนตรงนี้นะครับ1 2 3นะครับเขาให้วัดจาก1มาถึง2 2มาถึง3 3มาถึง1นะครับเราเริ่มทำการวัดนะครับ จิ้มไป1 2นะครับ1 2ได้เท่าไหร่ นะครับ อ่านค่าได้48นะครับ48นะครับแล้วก็เขียนไป48 2ถึง3นะครับ2ถึง3แล้วก็วัด เราอ่านได้100เข็มนิ่งก่อนนะครับ24นะครับ24 24 3นะครับ3ถึง1นะครับ3ถึง1 3ถึง1 3ถึง1ได้ เดี๋ยวรอให้เข็มนิ่งก่อนนะครับ65นะครับ65 65นะครับ ทีนี้เราได้ค่าตัวนี้แล้ว นะครับเรามาวัดนะครับ ลงกาวนะครับลงกาวเขาให้ปรับย่านไปที่ R คูณ 10K R เราปรับ ที่ R คูณ 10K นะครับดูนะครับ R คูณ 10K แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับเซตก่อนครับให้อยู่ที่0เซตที่0นะครับแล้วนำเข็มไปจิ้มขั้วลบจิ้มที่ ตัวที่1ขั้วที่1นะครับแล้วจิ้มที่โครง นะครับมีไหมไม่ขึ้นจิ้มที่ปลายท่อ ครับหันที่ปลายท่อมา ขึ้นไหมไม่ขึ้นนะครับไปที่2จิ้มที่ตัวโครงไม่ขึ้นจิ้มที่ไม่ขึ้น3จิ้มที่ตัวโครง นี่ แสดงว่าคอมเพรสเซอร์ตัวนี้ ไม่ลงกาวนะครับไม่มีกาวนะครับลงกาว เสร็จแล้วนะครับทีนี้เราจะมาหา ยกอุปกรณ์ก่อนเราจะมาหาว่า ขั้วไหนนะครับเป็นขั้ว S นะครับขั้วไหนเป็น ขั้ว R ขั้ว C นะครับเรา 1 2 3นะครับขีดก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้วัดได้48นะครับ24 6 5นะครับ เขาบอกว่า นะครับ เลื่อนมาหน่อยให้มันเห็นชัด เขาบอกว่านะครับการที่เราจะหาขั้ว C ได้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าความต้านทานฝั่งไหนมากที่สุดนะครับขั้ว C จะอยู่ฝั่งตรงข้ามเราดูนะครับมี48 24 65 65คือค่าที่มากที่สุด นะครับ65คือค่าที่มากที่สุดนะครับ65คือค่าที่มากที่สุดปุ๊บ แสดงว่าขั้ว C เนี่ยต้องอยู่ฝั่งเลขอะไรครับ เลข2ครับเลข2นะครับทีนี้เราจะหาขั้ว S ขั้ว S เขาบอกว่าค่าความต้านทานจะอยู่ที่ระดับกลาง เราดู24 48 65คือตัวไหนครับก็คือ48ตัวนี้ก็คือ S นะครับ ก็คือ S นะครับขั้ว R นะครับเขาบอกว่าความต้านทานจะน้อยที่สุดก็คือนี่ครับ ได้นะครับ SCR เราได้แล้ว3ตัวเรารู้แล้วฝั่งนี้ก็ต้องเป็นขดอะไรครับขดลวดสตาร์ทนะครับฝั่งนี้เป็นขดลวดสตาร์ทฝั่งนี้เป็นขดลวด run นะครับฝั่งนี้นะ1ถึง2เป็นสตาร์ทนะครับ3 2ถึง3เป็นขดลวด run นะครับเรารู้แล้วนะครับถ้าสมมุติว่าถ้ามันเสียล่ะครับถ้ามันเสียแสดงว่าไอการที่เราวัด1ถึง2เนี่ยนะครับเข็มจะไม่ขึ้นนะครับอาจจะเสียที่ขั้ว2ถึงขั้ว3ก็ได้นะครับเราวัดไปแล้ว ขั้วที่1ถึง2ขึ้นพอมาวัดขั้ว2ถึง3ไม่ขึ้นก็แสดงว่าขาดที่ขั้วนี้คอมเพรสเซอร์ก็ใช้งานไม่ได้ นะครับ ประมาณนี้นะครับ เราจะมีการ มอบหมายงานนิดนึงนะครับ ที่นี้ครับ นะครับทีนี้นะครับอาจารย์จะมอบหมายงานนะครับให้นักเรียนนะครับเข้าเว็บนะครับ Google Classroom นะครับแล้วให้นักเรียนเข้าไปนะครับคลิกที่ Classroom เข้าไปเลยนะครับแล้วไปนะครับ เข้าไปเสร็จปุ๊บไปดูรายวิชานะครับเครื่องทำความเย็นและปรับอากาศนะครับแล้วใส่รหัสห้องตัวนี้เข้าไปแล้วไปทำแบบฝึกหัด นะครับ ขอให้นักเรียนโชคดีครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ